ถ้าคริสเตียนนั้น แก้แค้นกัน ผูกพยาบาทท่านตก ไปจากมาตรฐานของพระเจ้ามาก ท่านตกจากมาตรฐานของธรรมบัญญัติเดิมของพระเจ้าด้วย แต่จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองเราคือพระยาเวห์ โอเคไหมครับผมอยากบอกว่าคริสเตียนไม่สามารถ มีความขัดแย้งกันได้ ทะเลาะเบาะแว้งบางอย่างเข้าใจผิดได้แต่ท่านต้องอะไรครับไม่แก้แค้นไม่ผูกพยาบาท จงรักซึ่งกันและกัน ถ้าที่ใดคริสตจักรใดกลุ่มใดก็ตามมีปัญหาขัดแย้งกันในเรื่องใดและท่านก็บอกว่าเรากับเขา ไม่ใช่พวกเดียวกัน และทำให้ท่านเจ็บใจผูกพยาบาทคนนั้นกลุ่มนั้น ท่านตก จากมาตรฐาน แห่งธรรมบัญญัติของพระเจ้า เรียกว่าอะไรครับบัญญัติเดิมท่านยังไม่ผ่านเลยท่านจะผ่านบัญญัติใหม่ได้ยังไงของพระเยซูคริสต์จงรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ โอเคไหม ดังนั้นคริสเตียนอย่าสอนอะไรที่มัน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 สูงจนที่ท่านไม่มองในเรื่องเล็กน้อยที่เป็นจริงในชีวิตของท่าน พระเยซูคริสต์ไม่ได้สอนเรื่องสูงอย่างเดียวโอเคไหมพระองค์ไม่ได้สอนท่านแต่เรื่องอัศจรรย์ฤทธิเดช พระพรมากมายอย่างเดียวนะครับพระองค์สอนจริงสัญญาจริงแต่พระองค์ไม่ได้พูดแต่เรื่องเดียวพระองค์พูดถึงชีวิตจริง ชีวิตที่อย่างรายละเอียด ความเป็นจริงของเรา รายละเอียดเล็กน้อย เรื่องส่วนตัวความขัดแย้งเรายังแก้ไขไม่ได้ท่านจะปีนสูงไม่ได้ คริสเตียนชอบปีนสูงนะครับ ชอบขึ้นไปอยู่บนหอคอยงาช้างบนบนนู่นแต่ข้างล่างท่านไม่ได้สร้างชีวิตของท่านสร้างฐานของท่าน โอเคไหมท่านไม่ได้สร้างรากฐานแห่งชีวิตของท่าน พระเยซูคริสต์อุปมาในตอนท้ายของคำเทศนาบนภูเขามัทธิวบทที่เจ็ดแล้วนะครับชีวิตคริสเตียน มีอยู่สองกลุ่ม ถ้าท่านไม่ฟังพระวจนะและปฏิบัติตามพระวจนะท่านเหมือนเลยครับคนสร้างบ้านบนทราย เมื่อคลื่นลมแรงพายุมา บ้านนั้นก็พังทลายและการพังทลายนั้นใหญ่ด้วยนะครับ นี่แหละคือพระเยซูคริสต์บอกว่าคำเทศนาบนภูเขาของพระองค์นี้คือการสร้างบ้านบนศิลา ท่านจะต้องสร้าง ไปทีละเล็กทีละน้อยทีละชั้นสองชั้น ชีวิตท่านจะมั่นคงกับพระเจ้า พระเยซูคริสต์ไม่ได้สอนสิ่งที่สูงส่งอย่างเดียวนะครับพระองค์สอนสิ่งที่เป็นพื้นฐานในชีวิตของท่าน พี่น้องเห็นไหมครับพระองค์สอนง่ายไหม เป็นเรื่องจริงไหมครับในชีวิตประจำวันท่านมีปัญหากับคน ท่านมีปัญหาในความสัมพันธ์ พระองค์บอกว่าอย่าแก้แค้นอย่าผูกพยาบาท พระเยซูคริสต์จึงบอกนะครับว่า ในข้อสามสิบเก้าเราบอกท่านว่าอย่าต่อสู้คนชั่วคำว่าต่อสู้นะครับในภาษากรีกนั้น หมายถึงการต่อต้าน การตอบโต้ ต่อต้านตอบโต้แก้แค้น หรือยึดคนนั้นไว้อยู่ การที่ท่านยังยึดคนนั้นในใจของท่านคิดถึงคนนั้นตลอดเพราะท่านอะไรครับ ท่านต่อสู้เขาอยู่นะครับ จริงไหม อาฆาตพยาบาทคนนั้นมาสิบปียี่สิบปีสามสิบปีบางคนบอกตายฉันก็ยังจำแกได้อยู่นะนี่หมายความว่าท่านยึดคนนั้นไว้นะครับ ท่านไม่ปล่อยเขาไป เพราะท่านยังยังมีความพยาบาทยังมีความต้องการแก้แค้นท่านเจ็บช้ำน้ำใจ จากคนคนหนึ่งจริงแต่พระเยซูคริสต์บอกแล้วนะครับว่าท่านจะรักษาใจของท่านให้หัวใจของเรามีเสรีภาพกับพระเจ้าท่านจะไปขึ้นสูงกับพระเจ้าได้ท่านต้องอะไรครับปล่อยเขาไป ไม่ตอบโต้ไม่แก้แค้น เอเมน นี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์บอกนะครับอย่าต่อสู้ อย่าแก้แค้นอย่าตอบโต้ อย่ายึดคนนั้นไว้ในชีวิตของท่าน มันมีทุกคนนะครับเพราะเราเติบโตขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องเจอคนที่ทำร้ายเราคนที่ทำอย่างไม่ยุติธรรมคนที่ใส่ร้ายคนที่โกงเราคนที่ทำร้ายเราสารพัดนะครับ แต่วันนี้ท่านจำคนเหล่านั้นได้มากแค่ไหน ถ้าท่านจดจำและเขียนได้เลยครับไทม์ไลน์ของฉันคนนั้นคนนี้แสดงว่าท่านยึดคนนั้นไว้มาก โอเค ท่านยึดเขาไว้มาก พระเยซูคริสต์บอกว่า ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไปนะครับ